เกียรติขาคำเหมือนหมอลำพากันมวน
หัน
เมฆดำ
หันหลังให้
ลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน
ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้หัวใจ
ย่าชีเปิดตัวด้านในเลยนะครับ
คนแล เกี่ยวกา
บอกแล้ววันนี้ย่าชีสนุกอย่างเดียวไม่ถ่ายคลิปนะครับ
ไว้เอ่ยเกียรติกางาน
ไม่ถ่ายคลิป
เอ็มยา ตามคณา
เออ
เรื่องแจ้งก็เธอตื่นเช้าเธอรีบออกมาเร่ง
เออ
เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้สาวน้ำภูมิปัญญายังบ่พอบ่เสียบ่อยไว้น้ำภูมิปัญญาน่ะ
เออ เออ
มวน
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเออเออนอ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 เออนอเออนอ
นี่ทุกคนดูตรงนี้
มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบ
หมอนเลย มองไม่เห็นหน้า โอ้ยเป็น
กล่อมลำเนา
ไฟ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 
ผักมีผักกระเดา
มันเป็นแบบทุ้มสลัวสลัว
ผักกระเดิน
และผักอี
และผักอี
หิน
ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีข้าวกินฝนแรงแห้งเป็นเอวห้วยน้องแห้งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนา
ป้าร้องด้วยค่ะ มาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อล่ะ
มาเด้อลาอย่าดึงไกล นับวัน
นับวันแต่กลับกลาย
จะกำไกล บ่าวสาวไรเข้าเมืองกรุง
เออ
เสียงแคนกล่อมเสียงสูง
เออ
ตุงรุ่งตุงรันแต่รุ่งตุง
เออ
เสียงแคนกล่อมเสียงซออันแล้วอ๋ออันอีแล้วอ๋อมาเด้อมาช่วยกันก็
มาเด้อมาช่วยกันต่อ
อีสาน
อีสานหนอ
น้องบ้าน
บ้าน
ของเรา
ขอบคุณทุกคนที่มาของขวัญให้นะจ๊ะ
โอ้ยมันนี่คือมวลแท้นอ
เออ
ให้มีความสุขครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เตอ
โอ้
เห็นไหมเห็นไหมเห็นแสงไหม
อะเออเออนอ
อ๋อฮะเออเออนอ
อะเออเออนออะเออเออนอ
นอโอ
อะเออเออนอเออนอเออนอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบ
อ๋อ
ร้องอบอบกล่อมลำเนาผักไม่ผักกระเดา
ฮะ
ผักกระเดินและผักอี ธรรมชาติ ฝนตกมามีข้าว ฝนแรงแห้งไปเอวให้เมืองน้องแห้งเงียดอาย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสองคนทำอะไรเนี่ยเฮ้ย
มาเด้อมาเฮ็ดนา
เดี๋ยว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 
มาเด้อ
โอ้โห
ลาอย่าหนึ่งลาย
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
นับวันวันจะกลับไกล
อะไรวะเนี่ยอะไร อะไรวะเนี่ย
บ่าวสาวไหลเข้าเมือง
โหอะไรวะเนี่ย โอ้โหอะไรวะเนี่ย
กำเสียง
ฮะ
ตุงรุกตุง
อะไรวะเนี่ย
เสียงแคนกำเสียงซออันแล้ว
เป็นไง
อันอีแล้ว
หมอหมอตื่นทำเหรอ หมอตื่นทำมือตาหน่อยฮะ อุ้ยแว่นตาด้วยโอ้เท่มาก
โอ้คนมวนแน่เนาะ คนมวนแน่เนาะคนมวนกับมวนเนาะ
อ้าวหมอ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 ตื่นทำถ้าใส่แว่นดำก็ถอดออก
เอาท่านใดให้แล้ว
ถ้าสายตาสั้นก็ไปตัดแว่นสายตายาวก็ไปตัดแว่น
เอาข้าวมีขาย
เรายังไม่จับของขวัญทุกคนเพราะว่ามันเพิ่งเริ่มยังไม่ยังไม่ทุ่มหนึ่งเลย อ่า อ่ายังไม่ทุ่มหนึ่ง ของขวัญเราเยอะมากวันนี้ อืมสงสัยได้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 ไปคนละสองชิ้นแน่เลย ทุกคนต้องของขวัญเยอะ กินแล้วจ้า กินแต่ตอนตอนตอน ตอนก่อนไปอาบน้ำมากินแล้ว พอใจทุกคนเลยค่ะ สองทุ่มค่อยจับป้าใช่ไหม พอจับเสร็จลำวงเลยนะแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันพอจับเสร็จได้ของขวัญกลับบ้านเลย ทักทายทุกคนจ้า รู้สึกไฟมันจะหลายสีมากเลยสีขาวไม่มีไฟเนี่ย อ๋อไม่ได้ออกมาค่ะลูกๆไม่ออกมาแต่ว่าโอมโอมน้ำมนต์ขำแม่มากบอกแม่แต่งชุดอะไรเนี่ย เออพี่โอมบอกว่าแม่ แม่ใส่อะไรเนี่ย คุณพระไทยขอบคุณค่ะ นุนุย่างหมู นุย่างย่างหมูอยู่อยู่ในป่ากล้วยหน่อย งานอะไรคะเป็นงานปีใหม่อะงานปีใหม่จัดก่อน จัดก่อนเพราะเดี๋ยวเขากลับ ทุกคนจะกลับบ้านเนาะแล้วก็จัดก่อน เป็นงานปีใหม่แบบบ้านๆเรานะไม่ใช่แบบว่าอลังการหรอกแต่ว่าอบอุ่น อบอุ่นตุ้มโฮมตุ้มโฮม อ่าปีใหม่คริสต์มาสท่านว่า คริสต์มาสป้าไม่อยู่อ่ะป้าไปธุระทุกคนก็เลยจัดยี่สิบสามเลย ขอเพลงคู่ลุงช่างหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือลุงขอเพลงหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ
กินเหล้าวะกินเหล้าวะ
ฮะเอาเอากินข้าวก่อนกินข้าวก่อน อ๋อจับด้วยกันแต่จะมีชาวบ้านที่จับชาวบ้านที่จับฉลากเนี่ยไม่ไม่ได้จ่ายตังค์นะทุกคนมาก็จับหมดเลย
ให้ลูกสองตำแตงก็ได้ก็ได้
อ่า ใครได้อะไรก็ได้ไปใครไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่คิดว่าทุกคนจะได้หมดเพราะของขวัญเยอะเกิน
เอาเพลงเอาเพลงเอาลุงพลกินข้าวอีกแล้วนะ
แต่ว่าช่วงจับรางวัลเนี่ยของอ่าของช่องแดงแต่คงจะต้องลงไลฟ์ก่อน อ่าแต่เป็นช่อง เพราะว่ามันอาจจะแบบว่าผิดกฎของเขา
จะแต่งน้องมา เป็นแฟนอย่างไร เข้าในนา
เผื่อด้วยเผื่อด้วย ยังกินแล้ว
ไม่มี จะขาย
กินน้ำปลาเข้าน้อง ฮะ ลุง ลุงตั้งกล้องอยู่ไหนอ่ะ ไม่ใช่ว่าตั้งกล้องไกลมาก ตั้งกล้องไกลมาก
พี่อยากจะเหลือขนาด น้องจะ พี่บางไหม เอาก้อนละที่เขาขายขาย
ขอบคุณท่านนายกนะครับนะครับ
ในลูกสองเขาอยาก
อ่ะลุงพลลุงพล มาสนุกสนุกก่อนสนุกก่อนเดี๋ยวค่อยกิน เดี๋ยวเดี๋ยวป้าเขาจะดำเนินการต่อเดี๋ยวลุงมาก่อนเดี๋ยวป้าเขามาแย่งนะนะครับวันนี้ต้องแย่งไม้นะครับนะครับ
ยินดีด้วย คุณได้รับรางวัลแล้ว
มันปวดคอแล้ว
กำลังจัดกิจกรรมส่งท้ายปี
ขอเพลงไอ้
เดี๋ยวขอสนุกก่อน
ฮะ ขอเพลง <coughs> อ๋ออันนี้ร้องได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 ้ อะไรเราร้องร้องร้องไงเนี่ย ช่างเถอะคนงามขอปล่อยตามตามวาสนา พี่ไม่มีปริญญาแก้วเอาไหมล่ะหน้าทำเมินเออลืมได้ลืมไปเออลืมไป เดี๋ยว
ได้ก็เชิญ
โอ้โหกว่าจะเป็นร้องดีได้ไหมเนี่ยคนเงินเดินยำตักน้องบอกว่าโซ ไดโนเสาร์เต้นนะคะทุกคน เดี๋ยวนะ คนจนหน้า มนน้องบุบ่มี กอดคนดีขี้เบน <laughs> ตาโต ชื่นอกชื่นใจ ชื่นใจแล้วผัวใหม่
ตื่นใจละผัวใหม่เป็นโล ตกเย็นนั่งเบนโช
ตก ก็อย่างงี้แล้วลืม
ก็อย่างนี้นึงลืมพี่ชาวนา
ชา วนา
เมียมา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 
ถูกต้อง
แม่ปูไก่ลงน้องคงมีไข่เต็มท้อง
โอ้ โอ้โห สุดยอด
ว่ายไปตามลำคลองน้ำนองลอยล่องทารา
โอ้ ไอ้ลองกาบอ
ไข่ก็เต็มตัว เต็มตัวละผัวก็ไม่มา หน้าอายและขายหน้า
และขายหน้า
แม่ปูจาเป็นดารากลางแปลง เมียมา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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเมาเมาเมา เมาเมาเมาอย่างวะ
สุดกันดี น้องมีผัวใหม่ไปนาน แม่ดอกท้อพอหวาน ให้ทานเกลือนุนดุนแรง แม่นางไก่ลง จากดงระวังจะส่องแสง ถูกกินจนสิ้นแรงแสงเลยน้อยเดินตามซอยสูงส
แสงเลยน้อง ตามรอย ส มสู
ง
ม อยากร้องเพลงสาวหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือหน่อยลุงเพราะวันนี้ใกล้นาเกลือไง
สิ้นสุดกันที่น้องมีผัวใหม่ไปนาน
ไม่ไป
แม่ดอกท้อพอหวานให้ทานเพื่อนุนตุนแร
โอ้ คน ขอ ขอใจขอใจ
ง แม่นางไก่ลง จากดงระวังจะส่องแสง ถูกกินจนสิ้นแรงแสงเลยน้อยเดินตามซอยสูงสู
จบเพลง
ง
เขาเขียนไว้ ใครใคร นครหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือทั้งหน่อย ทำไมเรียกอะไรอ่ะ อะไรวะเนี่ย <coughs> ขอน้ำสักขวดได้ไหมเนี่ย น้ำไม่เย็นน้ำไม่เย็น เพลงผู้ชาย แกตัวจริงเลย
โบกเปลิวพัดเปลิวละลอง คิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจห ว่ะพี่เพลงอะไรนี่
ค่ะทุกคน
กินเสร็จแล้วก็มาช่วยกันร้องนะครับคนละเพลงสองเพลงนะครับ ท่านนายกเอาไปแล้วสี่เพลงห้าเพลงนะครับ
คอแหบคอแห้งหมดแล้ว
ลุงพลนี่ก็จับไมค์เลยนะไม่ยอมปล่อยเลย เออเอาอยากได้ยินผู้ใหญ่ปานร้องเพลงผู้ใหญ่ว่านี่ สดๆจากเบิร์ดในพี่น้อง
โอ
นั่น้
ยเบาธรรมดาคือคนบ่เป็นบ่
ธรรมดาเลยเว้ยเอิญคนมาร้องเพลงก็ต้องสดๆกันหน่อยละเนาะ
เราแหบปานเป็ดวะเนี่ยแม่ เออ เพลงอะไรเนี่ย เออเออ เออ เราอยู่ใกล้นาเกลือนะคะทุกคนเรากินเกลือทุกวันตื่นเช้ามากินข้าวโรยเกลือค่ะ
บ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน
อยู่คุณเลือกคำบอก บ้านของพี่อยู่ที่สกลนคร
เอา ส่วนตัวอยู่เพนอยู่ที่มุกดาหาร
พี่มาเจอคนงามคนงาม
งามอยู่งามอยู่
มาอยู่จำปาดง
อ่ามันก็หลายหม่องเลยว่ะ บุญของน้องมาพบพี่ที่ทักน้องก่อน
สมัยดี
บอบอลำบากอยู่
ไออยู่จังที่มุกดาหาร
โอ้ย ที่พี่เว้าวอนพูดมากลัวไม่จริ
แม่นอยู่ตลาดที่ทำนาปลูกข้าว
ง เอาทำหน้ามาปลูกเขาปลูกยัง
รักน้องสาวแก้มเรือ
น้องเป็นสาวนา เกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้งถ้าพี่จะไปขอไปขอ
หลายอยู่
พ่อจะว่ายังไง
น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริงๆ
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้
แมนอยู่บ่
ง
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนาเกลือ แต่ว่ายามมันขึ้นนะยามมันขึ้นเวลาลุงนอนนั่น อีหนูแลนน้ำเฮือนน่ะแซ่วๆใช่ไหมจักว่าเสื่องไว้อยู่บ่จัก เลี้ยงหนูเต็มเฮือนใช่ไหม
ที่ทำนาปลูกข้ รักน้องสาวแก่ ไป พ่อจะว่ายังไง
น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริงๆ
หนุ่มหน้าข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนาเกลือขอหนุ่มบ่าวสาวปานได้ไหม
มีมีมีคนขอจูบเย้ยจันทร์
ฮะ จูบเยอะจังมันร้องยังไงอ่ะ
ผัวเมียพอๆกัน
ผัวเมียพอๆกัน
ผมไม่พอๆกัน
จันดีกว่ามั้ง
เกิดทันไหมเนี่ย
เอาผัวเมียพอๆกันเถียงกันตอนนี้ หลังจากที่เรารักกันแล้วก็
ฮะ เดี๋ยว
เราก็จะเถียงกันสักเพลงเนาะ
ฮะ
ผัวเมียพอๆกัน
ไม่เคยฟังเลยเกิดมากกว่าท่านเขาวะ
เออสิพาลองดอก
ฮะ
คะแนนลองตามนะนะ
อ๋อนี่มันเหล่าจ้าเลย
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมันเพราะมันมันทุ่มหนึ่งเนี่ยมาสิจับสลากทุ่มหนึ่งมันไม่ได้จับ
อ่า
อ๋อ
อาจบเพลงนี่ครับเปิดรายการกันเนาะ
ฮะ เก็บขั้นเก็บผ้าเข่าเนี่ยเขาเจ้าล่ำมาเลยมันฆ่าผ้าเข่า ย่านของผ้าเข่าล่ม
หาเมียเทไรละใจมันยุ่ง
เออเพลง
ใครเนี่ยแต่มุ่งกินเหล้าแต่เช้ายังค่ำ
ฮะ
ตั้งแต่ได้เมียคนนี้ไม่แม่จนจำ
ว่าเป็นเตะเหรอวะ
โยกโยมัมมัมจังสันหมดเดือนหมดปี
เจ้าก็คือกันนั่นละอย่าว่าแต่ค่อย ค่อยจมบ่อยๆบ่แม่นส่วนเจ้านั่นตี กินเหล้าเมามาเซมาบ่เว้นสักที
เอ้า
ก็พอสามีเซสั่งค่อยจังได้ว่า
เจ้าจมให้คอยแต่เศร้าอี บ่ให้กินเหล้าจังได้ละเมียจ๋า จักหยังบ่หยังดอกนะพอแจ้งออกมาก็เป็นอันว่าด่าขึ้นโลด้วย
ถ้าเจ้าเศร้าเล่ามือใดข่อยสีเศร้าให้ ข่อยสีกะไหว้พุนละถ้าเจ้ายอมขด ไม่ใช่หรอ
แล้วก็ถือโกรธ
ถือโกรธ บัดกินเหล้าหมดนะไม่ไม่เป็นไรไปละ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 
บัดกินเหล้าหมด บัดกินเหล้าหมดนี่นะมันคิดเบิ่งเออแล้ว
อ่า ใครจะว่าผัวเศร้ากินเหล้าตลอดชีวิตยังวะ นอนกะลับหมดเสมอเนี่ย อ่า คนอ่านเก็บผ้าเข่าแล้วอยากอยากอยากม่วนแล้วว่าสันมา
เจ้าจมให้คอยแต่เศร้าเออบ่ให้กินเหล้าจังได้ละแม่จ๋า
คือคือเถอะวะ
จักหยังบ่หยังดอกน พอแจ้งออกมามาเป็นอันว่าตาขึ้นโลดเว้ย
ถ้าเจ้าเศร้าเล่าเมื่อใดข่อยสีเศร้าให้ ข่อยสีกับไหว้พุนละถ้าเจ้ายอมอด ข่อยเพียงเล่นไพ่ซื่อๆเจ้าถือคือโกรธ บัดกินเหล้าหมดเงินนั้น <laughs> ทำบ่เป็น
บัดกินเหล้าหมดเงิน จบเด้อ
บ่กินเหล้าบ่สูบยาพี่น้อง
อยากลองกันมาลองซอยกันเด้อ
เนี่ย หนุ่มบ่าวสาวปานไม่มีเหรอเอากลับมาทำไม เอ้าเฮ้ย ได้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  ขั้นขั้นอย่างมือเก็บผ้าเข่าด้วยค่ะ เอ็มมี่จะเริ่มเช็คซื้อมันเด้อมัน ไป ไม่ยังละบาดเนี่ยโอ้ยเอวดีขนาดเนาะ ย่ำย่ำเข่าห้องไอเอวแข็งรือเรือ
มาทำไมอายบ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลานี่นาไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังและนั่งน้ำตารวงมันเจ็บในสวง พวงรู้หรือเปล่าทิ้งแก้วขาดไทยไปเมื่อเดือนเก้ากังสุขสะเกากลับมา ทำไม
ของจะน้องก็ เรื่องไงเจ้าถึงเดินเศร้าอับอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารเดี๋ยวนี้ก็ไรโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจ น้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี
ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวยหาคนร่ำรวยก็อาจจะเป็น พี่นี้ไม่มีความหมาย คืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้ง ที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่หวัง
ทักทายท่านนะคะทักทาย ยิ้มเฮ้ยจะแสนแล้วจะแสนแล้วคุณลีคุณลีไม่เข้า ขอบคุณทุกคนนะคะ ลุงขอลองตรงนี้หน่อยนะ ลองลองดูก่อน
มาทำไมอายบ้านนาแล้วนวลน้อง ไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลานี่นาไปกับหนุ่มเมืองหลวง
ทิ้งคนข้างหลัง
นั่งน้ำตารวง เจ็บในสวงผมพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเดียวขาดใจ ไปมาเดินก้าวตั้งส่งสากาวกลับมา
ใส่ไม่แล้วบ่อยากเบา
คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้า
ฮะ ใครหลงเรา
ถึงเดินหน้าเศร้าหมดอา
เจ้าหลงเข้ามา
ยเนิกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉัน
รัตนาหลงเข้ามารีบออกไประวังน้ำมนต์ระวังน้ำมนต์ระวังน้ำมนต์นะ
จำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารเสียนี่กะไรโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจ
หนึ่งสองสาม สะบัดน้ำมนต์
น้ำตาพี่ไหล แม่
แล้ว
ที่นี้ไม่มีความหมาย
สะบัดหางรัตนา
คืนอยู่ไปจะเป็นกองปรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดชมพี่
โดนหางหางไดโนเสาร์ฟาด
ขอให้โชคดีโทษทีน้ำพี่ไม่วาง
รัตนา
เอาไอ้สักเพลงหน่อย สักเพลงแล้วก็เปิด
สาวขอสาวสาวบาวแดงหน่อยวง
ทีดีเนาะ
อันนี้อะไรอ่ะ ออกมาจะนากระเอาคุณลองร้องหน่อยลองลองร้องกันไหมเคยฟังเคยฟังไม่เคยร้อง อันนี้เพลงใครอ่ะ เขาร้องไงเนี่ยโอมาเถิดนักแล้วไม่มานะบอก
ออกมาเถิดนะกะไรแม่มา
โอมาเถิดนะ กะไรแม่มา โอมาเถิดนะ
ออกมาเถิดนะกะไรแม่
กะไรแม่
คนในทัดนึกสนุกลึกขึ้นขยับ
ลุกขึ้นขยับเออขยับเออ
ขยับ ขยับขยับขยับเข้ามาไวไวบ้านพี่นั้นอยู่สุพรรณบ้านจอมขวัญอยู่เมืองเพชรบ้านพี่นั้นอยู่สุพรรณบ้านจอมขวัญอยู่เมืองเพชรเดี๋ยวพี่อุตส่าห์มา
ขยับขยับ โมดิไซ
เยี่ยมเธอรู้ไหมเธอรู้ไหมอุตส่าห์มาเยี่ยมพี่มาจากราชบุรีแล้วอยากจะมาดู
อ้าวยังมีชีวิตอยู่เหรอไม่มืนตาสบอก
หน้าว่าใหญ่แค่ไหน ว่าใหญ่แค่ไหนพี่มาเยี่ยมเยือนจนถึงเรือนถึงบ้านน้องสาวอย่านึกรำคาญ
ขอบคุณของขวัญนะคะทุกคน
พี่เอกใจตั้งแต่วันนั้นตัวฉันก็เลยเข็ดก็เลยไม่ดอดไป
คุณกุหลาบจ้า โอ้โห ทานแล้วเก็บด้วยนะคะว่าเจ้าภาพกำลังมันอยู่สองคนตอนนี้นะคะทานเสร็จแล้วก็ยกใครยกมันนะคะเนอะ
เร็วๆอย่า คนในทับนึกสนุกลึกขึ้นขยับ
นึกสนุก เออ
ขยับ
เออ
ขยับขยับขยับ
โอ้โห
เข้ามาไวไว ออกมาเถิดนะกะไรแม่มา ออกมาเถิดนะกะไรแม่มาเร็วๆอย่าช้าเลยนะแม่นานวลใหญ่คนในทับนึกสนุกลุกขึ้นขยับขยับ
โอ้ โอ้โอ้
ขยับขยับขยับ
โอ้ โอ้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 
เข้ามาไวไว
ขอบคุณทุกคนโอ้โห
อ่ะ
ไฟดับ แต่ของขวัญเหรอ
อ่า เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่สนุกสนานกันเนาะนะครับนะ
ทักทายทุกคนนะคะใน TikTok นะคะแปดร้อยท่านนะคะทุกคนตอนนี้โอ้โหสุดยอดมากเลยตอนนี้เสียงหายแล้วค่ะทุกคนของขวัญก็คงจะหยิบใครหยิบมันแล้วกลับบ้านเลยนะคะ
ก็ อ่า พูดได้ดีนะแต่ทำไม่ได้
เดี๋ยวจะ
ก็ ก็ขอกล่าวนะครับคำว่า
ฮะ
สวัสดีนะครับกราบเรียนท่านนายกนะครับเทศมนตรีท่าน
อ๋อ แอดแอดมินแอดมินก็หายไปไหนหมดแอดมินค่อย
พงษ์พาลเศรษฐานะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่ปานนะครับผู้ใหญ่วานิช
ฮะแอดมินไปรีทำอะไรอยู่ไม่ไปขาดถ่ายคลิปไปเลยเนี่ย
นะครับผู้ใหญ่บ้าน สรศรีนะครับแล้วก็ชาวบ้าน
ว่ามันกระซื้อยางน้ำท่ามข้อมืดซึ่งหมดเนี่ย
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านสรศรีบ้านจำปาดงจำปาดงเหนือ
ปวดพ่อแล้ว
แล้วก็ห้วยน้ำเที่ยง
บอกยังบอกยังว่าสันวะ
นะครับดงป่าแดงนะครับนำโดยคุณป๊อกคนสวยนะครับที่มากัน
ตัวไหน
นะครับ วันนี้ก็เป็นวัน
จับเลยจะได้สนุก ยกเลยค่ะยกเลยค่ะ
จะเรียกว่าเป็น
อ่า
วันปีใหม่ได้ไหมพี่
ครับ
ส่งท้ายปีเก่า
ปีใหม่
นะส่งท้ายปีเก่านะครับเพื่อที่จะต้อนรับปีใหม่นะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อ่าอ่า ใช่ใช่ อ่ะ
นะ
อ่าใช่ใช่เกินเกินจาก
ก็เหลืออีกไม่กี่วันนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบสาม
เกินจากของที่เราคือไม่มีหมายเลข
นะครับเหลืออีกแปดวัน นะครับก็จะไปดาวเดากันที่ไหนเนาะ นะใคร ใครมีกำหนดการจะไปดาวเดาที่ไกลๆบ้างครับ
ก็มีอยู่ปลายยอดตาลนั่นแหละ
อ่าเสียเสียบอยจะไปดาวเดาที่ไหนครับ บ้านเฮา
สิไปยังไก่บ้านเฮ้ากับข้าก็บ้านก็เมืองเขาแล้ว
ก็ถามดูเผื่อเขาอยากเปลี่ยนบรรยากาศไปไกลๆไงผู้ใหญ่ปานไปที่ไหนครับ โอ้พี่มีเวร โอ้ยเข้าเวรรอเนาะผู้ใหญ่เนาะ
ทุกคนอยากจับฉลากด้วยกันหรือเปล่า
เวรก็มาเวรวันที่สามสิบเอ็ดนะผู้ใหญ่เนาะ
แต่ตอนนี้มันจะเป็นของช่องแดงนะกลัวมัน
โอ้ วันที่หนึ่งเวรด้วยไหมครับ
กลัวหลงพูดอ่ะทุกคน
วันที่หนึ่งก็เวรอีก โอ้คนมีเวร เป็นคนที่โชคดีมากนะครับเกิดมานะครับเป็นคนมีเวรนะครับ
ลุง
ฟังดีๆนะ
ถ้าตอนจับฉลากขออย่างหนึ่งได้ไหม
ครับ
อ่าบอกว่าช่องแดง ช่องแดงช่องแดงแล้วก็ชื่อช่องเขาเลยแต่ไม่จะไม่ต้องพูดคำว่ายอทอ โอเคป่ะ
ไม่เข้าใจต้องพูดให้ดูก่อน
ทำไมปึกจังเลยเนี่ย
เดี๋ยวมันจะผิด ฮะ
อ่า
อ๋อยอทอ
แม่ก็ แม่ก็
ยอทอเสื้อผ้าป้าย
ช่องแดงเสือพาไปอย่างเงี้ยอ่า
อ๋อยอทอแอนฟอร์มาอะไร
ไม่ต้องยอทอก็ช่องแดงก็ช่องแดง
ยอทอมนอมชาแนล
ก็มึนนะว่าบอกนั่นแล้วเลย
ยอทอปะแตนชาแนล
มีรางวัลอะไรบ้างคะป้าวสันวะ
ยอทอ ยาอาชีพถูกต้อง
เอ๊ะถ้าเราเปิดรางวัลแล้วไปเจอมันจะเป็นอะไรบ้างเนี่ย
ยอทอ
มันจะไม่เหมือนช่อง ลงไลฟ์ก่อนดีไหมเดี๋ยวช่วงรำวงแล้วเขาขึ้นใหม่ดีไหม
ยอทอ
เป็นห่วงเป็นห่วง
ยาบันสอง
เปล่าว่าจือเนาะวสันวะอยากจับด้วยวสันวะ
อ่ะแล้วช่องไหนอีกครับยอทอ
อืม
ปุ๊กแม่น้องแมว ยอทอไทยบ้านนอกเด้อ
เออ อยากได้รางวัลมาสันวะเดี๋ยวไปดูช่อง
ยอทอ
เดี๋ยวไปดูช่องมนโอมชาแนลนะทุกคน
ลุงสามภาษา
ใครอยากดูได้รางวัลทุกคนกดไปที่มนโอมชาแนลช่องแดง
ยอทอ บักมืดลานนายพร
โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวตรงนี้ป้าจะขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันในช่องแดง มนโอมชาแนลนะ
เหลือช่องไหนอีกครับเหลือช่องไหนอีกไหมเอ่ย
ของป้าไม่ได้ไลฟ์ของป้าไม่ได้ไลฟ์ป้าทำคลิปเอา
เหลือช่องไหนอีกครับ
โอเคทุกคนก็ป้องกันไว้ก่อน เดี๋ยวจะไม่ได้เจอ เอฟ ซี อีกนะ
อ๋อยอทอ
ผมกลัวช่องมีปัญหา
ป้าไทยมานชา
บายค่ะทุกคน บ๊ายบายบ๊ายบายนะคะ โอเคค่ะทุกคน
อ่าเมดาบอกไปแล้วนะครับนะครบทุกช่องแล้วเนาะ
ขอบคุณมากสำหรับการทักทายวันนี้นะคะ
เหลือเหลือช่องไหนแอนแฟมิลี่ตั้งแต่ที่แรกแล้ว อ๋อ ช่องไหนครับอ๋อยอทอจิโกเชียงป่า
โอเคทุกคน เดี๋ยวป้าลงไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวจับสลากกันของขวัญกันแล้วก็
ยอทอ อนุวัตโซเนินชาแนล
เพราะว่ามันจะมีแบบ สินค้าของตัวนู้นตัวนี้อะไรเงี้ยซึ่งเราอาจจะอาจจะโดนก็ได้เนาะ
ยอทอแฟมิลี่บ้านนา
เราก็เลยคิดว่าเราลงก่อน
มาหรือเปล่าวันนี้ครับ
เดี๋ยวไปดูช่องมนโอมชาแนลนะคะอยากดูนะทุกคน
มาไหมหน้าร้าน
เดี๋ยวป้าลงคลิปอีกทีนึง
หน้าร้านมีอะไรครับ
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกคนที่กดหัวใจให้ทุกคนที่มาของขวัญให้
อ๋อหน้าร้านมีแฟมิลี่บ้านนา นะ
ทักทายมาให้
ก็มากันครบนะครับมากันครบ
บ๊ายบายค่ะทุกคน
นะเดี๋ยวจะให้ อ๋อผู้ใหญ่บ้านมาถึงแล้วนะครับ
เดี๋ยวให้มันอมขึ้นใหม่ค่ะมันอมขึ้นใหม่ ทุกช่องก็มีเยอะแยะเลย
พี่ก็ถือไมค์ก็ได้แหม
ไม่ทำให้เธอต้องเสียใจ จะรอเธอจะรักเธอตลอดไป จงเชื่อใจไม่มีใคร นอกจากเธอ หมดทั้ง
เอาตอน นั้นนะครับพอดีท่านก็ได้มาผูกผ้าด้วยในตอนค่ำนะครับก่อนเตรียมงานนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณ